ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Douluo Dalu สัประยุทธ์วิญญาจารย์กับผม MRSilver นะครับสำหรับใน part นี้ผมก็จะมาบรรยายความรู้สึก หลังจากที่ผมแข่งศึกราชา สังเวียนบรมครูซีซั่น1เป็นแชมป์ในศึกราชา ตอนนี้ก็ได้ของในจดหมายเป็นรางวัลตาเกียรติยศเรียบร้อยนะครับ แล้วก็กรอบคมแห่งขุนเขาพร้อมเพชรอีก 500 เดี๋ยวเราไปรับชมกันนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิป ผมก็จะมาแนะนำร้านค้ารับเติมเงินเกม เติมถูกกว่าเติมเอง ร้าน PowerPay เขาก็จะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของเพื่อนๆได้เยอะเลย และสำหรับช่วงนี้ทางร้าน PowerPay เขามีโปรโมชั่นของเกม 7 Night 2 Heavenly Sword R อย่างแพ็คใหญ่ 3,200 ก็จะเหลือแค่ 2,290 เท่านั้นถูกแบบสุดๆ และนอกจากนี้ก็ยังมีเกมอื่นๆอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นสัประยุทธ์วิญญาณจารย์ Ragnarok X Next Generation Genshin Impact อยากรู้ว่ามีเกมไหนบ้างสามารถสอบถามได้ที่เพจ PowerPay หรือถ้าไม่สะดวกช่องทาง Facebook เราสามารถแอดไลน์ @PowerPay ฉะนั้นนึกอยากเติมเกมนึกถึง PowerPay ก่อนอื่นเดี๋ยวผมมารับของในซองจดหมายกันสักหน่อยหนึ่งดีกว่านะครับ รับมาเรียบร้อยเราจะได้ไปเปลี่ยนกรอบจากตรงนี้ด้วย จากกรอบหูกระต่ายอ๋อต้องมากดในกระเป๋า ก็เป็นกรอบคมแห่งขุนเขาโอ้โหเอฟเฟกต์อย่างเท่นะครับ ที่แรกคิดว่าไม่มีออร่า แต่นี้มีออร่าฮะ โอ้สวย กรอบเฉพาะ1ใน 3 เท่านั้นนะครับผม เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะเนี่ย แล้วเพชรได้มา 500 นี่อย่างน้อยเลยนะ ถ้าได้สัก 5,000 นี่ก็จะแจ่มมากๆเลยนะครับ ส่วนตากิติยศผมว่าผมจะไปซื้อของในซีซั่นหน้า อยากเก็บไว้ซื้อไส้กรอกหมึกดำสุดขั้ว ซึ่งอันนี้ก็น่าจะบวกพลังให้เยอะพอสมควรนะครับ แต่คิดไปคิดมาเราสุ่มไหมวิญญาจารย์ระดับ SSR สักหน่อยหนึ่งดีกว่านะครับ กดไปนะครับ 6,000 เหลือ 9,000 นะครับ ปล่อยเลยตามเลย ฉะนั้นก็มาสุ่มกันดูก่อนดีกว่านะครับ ว่าผมจะได้ตัวไหนนะ ขอได้ตัวละครที่ยังไม่มีแล้วกันนะครับ ตัวละครที่ผมไม่มีใน ID สายเติม 99 บาทนี้นะครับ วันละก็จะเป็นพวกไต้มูไป เฉินชินถังฮาว เสี่ยวเย่ สายควบคุมนี่ครบนะครับ สาย support ตอนนี้ก็ครบ สายป้องกันขาดเยี่ยน ตัวไหนก็ได้ ขอเป็นตัวที่ยังไม่มี งั้นกดไปเลยแล้วกันฮะ ใช้งาน ตัวไหน เอ้ย เยี่ยน ดีอยู่ ผมอยากได้ไง combo ทีมไฟ เอาไว้พยันหอซีตันหน้า ได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ละ <laughs> แต่ว่ามาช้าอยู่นะครับ แต่ก็ดี ดีก็ไม่ได้นะครับ เยี่ยนเลยนะ อย่างเท่ได้มาแล้วก็เปิดใช้หน่อยนะครับ แล้วก็อภิชาวิสหายคัน6นะครับผม โอ้ได้พลังเครื่องขึ้นมาถึง 4,000 เลยนะครับ แล้วก็สำหรับ ID นี้ที่ผมเล่นอยู่นะปัจจุบันนะครับ อันดับที่ผมอยู่ก็อยู่อันดับที่ 3 ของเซิร์ฟเวอร์ ถ้าเทียบกับพลังของเซิร์ฟเวอร์อื่นๆ พลังเซิร์ฟเวอร์นี้อาจจะไม่ค่อยเดือดสักเท่าไหร่นะครับ อย่างว่าเราวางแผนมาดีนะครับ เราเลือกเซิร์ฟเวอร์ที่คนเล่นน้อย เพื่อที่เราจะได้ติด top เซิร์ฟได้ง่ายๆ และถึงแม้อย่างที่เห็นนะครับว่าพลังผมเนี่ยอาจจะไม่ได้ที่ 1 ของเซิร์ฟเวอร์ แต่ในการสู้ศึกราชาเนี่ยผมก็เป็นแชมป์นะครับ กว่าที่ผมจะมาเป็นแชมป์ได้ ผมก็ต้องเก็บคะแนนจากศึกระดับสูง ศึกระดับสูงเนี่ยผมจบที่อันดับที่ 7 นะ เอาจริงๆก็ตีกันไปไม่กี่ครั้งนั่นแหละ เพราะไม่ค่อยว่างกดตามช่วงเวลานะครับ ก็สู้ไปทั้งหมด 95 ครั้ง อัตราชนะอยู่ที่ 70 ซึ่งผมได้อันดับ 7 แบบนี้นะครับศึกราชาเนี่ยทำให้ผมได้ไปอยู่ในกลุ่ม D ถือว่าผมค่อนข้างโชคดีนะครับเพราะว่าเจอคนที่มีพลังน้อยและตัวละครของเขายังไม่เยอะก็ทำให้ผมสู้ผ่านแบบไม่ยากอีกอย่างเขาน่าจะไม่อยู่ด้วยเนาะเขาดับตัวเสร็จแล้วเขาก็ไม่ลงเล่นนะครับตอนนั้นพลังทีมโดยรวมของผมอยู่ที่ 570,000 สู้กับคนที่มีพลัง 270,000 นะฮะ 270,000 ของเขานี่ 5 ตัวนะและเมื่อผมผ่านเข้ารอบสายล่างมาก็มาเจอกับคุณยอนซูคนนี้เรียกได้ว่าโหดอยู่พอสมควรเลยนะครับก็เป็นอันดับต้นๆของเซิร์ฟเวอร์แต่ในวันที่ผมเจอนะครับเหมือนเขาจะไม่อยู่เหมือนกันนะซึ่งเขาก็แบนหลิวเอ้อหลงตัวละครทำ damage เดี่ยวของผม ผมก็เลยต้องไปใช้เสี่ยวอูแทนรอบแรกผมชนะนะครับแต่รอบ2เนี่ยผมน่าจะแพ้ auto นะครับ <laughs> มันก็จะมีจังหวะดวงเกลือดวงไม่เกลือด้วยนะพลังทีม 600,000 แพ้ 450,000 นะครับจริงๆเกมนี้การจัดทีมต่อให้แม้มีพลังต่างเราก็มีโอกาสชนะค่อนข้างสูงอยู่ดี ขึ้นอยู่กับการจัดทีมเลยนะครับถึงแม้ว่ารอบที่2ผมแพ้แต่รอบที่3ผมก็กลับมาชนะต่อโดยฝั่งตรงข้ามมีแค่5ตัวละครเท่านั้นเหมือนดีใจเฉย <laughs> จริงๆบางทีถ้าเขาจัดตัวละครหรือว่ามาเล่นผมก็มีโอกาสแพ้ค่อนข้างสูงอยู่ดีนะครับเพราะว่าทีมเขาทำดาวมาค่อนข้างโหดแต่อาจจะเป็นเพราะผมเลือกแบนปูพิษเขาก็เลยไม่มีแรงจูงใจในการเล่นหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเพราะอุตส่าห์ทำปูพิษมา2ดาวเนาะแล้วก็รอบต่อมาที่ผมเจอนะครับผมก็เจอคนนี้เลยราชธินนามพรหมยุทธ์คนนี้ถึงแม้ว่าพลังบัญชีจะน้อยแต่เขาเล่นเป็นสายถึกและเล่นค่อนข้างเก่งนะครับกว่าที่เขาจะผ่านมาถึงผมได้เนี่ยเขาก็เจอคุณซูก๊อตที่มีพลังมากกว่าและตัวเหมือนจะโหดกว่าด้วยจากที่ผมดูประวัติการต่อสู้มานะครับทำให้ผมต้องเลือกแบนตัวละครแท้งอย่างนิวเกาแม้เดี๋ยวเขาจะเปิด buff ลด damage ให้เพื่อนเพราะช่วงแรกทีมที่ผมเน้นเล่นนะครับผมก็จะเน้นเล่นทีม damage จบไวผมก็จะใช้เป็นหมาลมตัวละครที่หลายๆคนคิดว่าไม่ค่อยมีประโยชน์สักเท่าไหร่และไม่ค่อยอยากได้ผมก็หยิบจับเอามาใช้นะครับตัวละครที่ผมถูกแบนส่วนใหญ่เนี่ยไม่เป็นหลิวเอ้อหลงก็จะเป็นหมาหงจิ้น ก็เลยต้องใช้ตัวละคร damage สายค้อนนะครับ1ตัวตัวอื่น พอดีผมเปิดได้หมาลมมานะดาวแดง2ดาวเลยนะ <laughs> เนี่ย skill ของเขาค่อนข้างแรงนะครับ ถามว่าแรงมากไหมก็อย่างที่เห็นเลยนะขนาดฝั่งตรงข้ามมีตัวละครแท้งนะครับ โดนทีก็ไส้ไหลยิ่งเอามา combo คู่กับหริวโอหลงเนี่ย ก็จะสามารถจบศัตรูได้ไม่ยาก ปึ๊บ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  ปั่นได้ด้วยนะครับ หลักๆจะอยู่ที่ skill ที่ 4 นะครับ step การเล่น 2 รอบเนี่ยผมจะเล่นเหมือนกันเลยนะผมก็ผ่านเข้าสู่รอบ 4 ทีมสุดท้ายรอบ 4 ทีมสุดท้ายเนี่ยก่อนจะไปชิงชัยผมก็เจอคุณอุ๋งซึ่งคุณอุ๋งเนี่ยก็จะมีพลังในระดับหนึ่งเช่นกันนะครับแล้วก็จะมีตัวละครค่อนข้างเยอะแล้วก็อีกอย่างมีตัวละครที่ได้เปรียบในการต่อสู้นี้นะครับอย่างไต้มู่ไปคือไต้มู่ไปเนี่ยจะเป็นราชาแห่งการ PP เลยนะถ้าเราเอาไปเข้าคู่กับกู่หลงคือฝั่งตรงข้ามเนี่ยอาจจะไม่ได้ตีเลยนะครับในการต่อสู้กับคุณอุ๋งแบบนี้นี่ครับผมก็เลยเลือกแบนตัว sup ที่จำเป็นต่อทีมของเขา ก็เป็นนิ่งหลงหลงกับนิ่งเฟิงจื้อทั้งพ่อทั้งลูกโดนแบนไปซะซึ่งเขาก็เลือกแบนหมาของจิ้นกับนิ่งหลงหลงของผมนะครับทำให้ผมต้องจัดทีมเป็นมานาศูนย์กูหลงตู้กูป๋อไปเฉินเซียงยี่เทียนซินแล้วก็หลิวเอ้อหลงส่วนในการจัดทีมของเขานะครับเขาก็เลือกเป็นกูหลงหมาหงจิ้นแล้วก็หลิวเอ้อหลงนะครับในการต่อสู้ถึงแม้ว่าตัวละครเนี่ยอาจจะใกล้เคียงกันไม่ได้แตกต่างกันมาก แต่ที่มีความต่างเลยนะครับนั่นก็คือวงแหวนของผมเนี่ยมีอายุปีมากกว่า นะครับ ในการต่อสู้กับคุณอุ๋งนะคุณอุ๋งเนี่ยเขามีวงแหวนปีน้อยมากกว่านะครับทำให้ ผมเนี่ยเลือกเอาวงแหวนที่มี speed นะครับเข้ามาใช้งาน ทำให้ผมเปิดได้ก่อนใช่ไหมเปิดได้ก่อนผมก็มี turn ก่อน ก็คอยทำ damage ศัตรูไปนะครับ เลือกตัวที่ตีได้เลยอะไรประมาณนั้น แต่การเล่นทีมแบบนี้ถ้าคุณอุ๋งเนี่ยเขาใส่พวกนิวเกาเข้ามา ทีมผมอาจจะแตกก็ได้นะครับผมเนี่ยน่าจะสู้ไม่ไหวเลยนะ ค่อนข้างสู้ยากนะครับถ้าเจอทีมถึก แต่อย่างว่านะครับ <laughs> เขาก็คงไม่รู้ว่าผมจัดทีมยังไงอยู่ดีเนาะ ต่างคนต่างไม่รู้นะครับ คือมันจะมีช่วงเวลาในการดูทีมของฝั่งตรงข้ามแต่เราใช่ว่าจะดูทุกหย่อมยาก และในการต่อสู้แบบนี้นะครับ ตัวละครที่เราควรเน้นฆ่าเลยก็คือกุ๋ยเม่ยนะครับ งั้นเดี๋ยวจะโดนย้อนเวลาได้เนาะถ้าโดนย้อนเวลามาเนี่ยทีมก็แตกได้ไม่ยากนะครับหลังจากที่ผมชนะไปรอบแรกคุณอุ๋งเขาก็ใจดีนะครับกดยอมแพ้ให้อีก2รอบที่เหลือแต่เอาจริงๆถ้าจัดทีมดีๆนี้สามารถสู้ได้ไม่ยากเลยนะทีมที่ผมเล่นอยู่แต่ผมก็คงต้องหาทีมแก้ทางเพื่อมาสู้ตัดสินในรอบที่4รอบที่5อาจจะยาวไปถึงเกมที่5เลยก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับและรอบต่อมานะครับรอบชิงชัยคู่ต่อสู้ที่ผมเจอเนี่ยก็จะเป็นคุณเคอร์อ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะคนนี้ก็จะมีพลังในระดับหนึ่งไล่ๆกันอาจจะแตกต่างกันไม่มากและคนนี้เล่นเก่งมากๆเลยนะครับเพราะคู่ต่อสู้ที่เขาเจอมาเนี่ยแต่ละคนก็โหดเช่นกันเพราะว่ามีดาวตัวละครเนี่ยเยอะพอสมควรดูคู่ต่อสู้คนแรกที่เขาเจอนะครับในเรื่องพลังอาจจะไม่เดือดเท่าไหร่แต่ในเรื่องการจัดทีมแค่เข้ามา top 3-2 ได้ก็น่าจะพอรู้ฝีมือในระดับหนึ่งแล้วนะรอบถัดมาที่เขาเจอนะครับก็จะเป็นคุณเสี่ยวเว่ยคนนี้เขามีพลัง top เซิร์ฟเลยนะตอนนั้นพลังทีมของเขาอยู่ที่ 550,000 เท่านั้นทีมที่เขาใช้แข่งที่ชนะมาได้นี่ก็เอาเรื่องเหมือนกันนะครับเขาใช้เป็นไปเฮอร์เอามาเป็นตัวละครคุม turn ตัว damage ก็จะเป็นถังซานค้อนใส่ sup 2ป้องกัน 1 ควบคุมนกน้ำแข็งเอามาลด speed ของศัตรูลดลงนะครับเขาก็ผ่านมาด้วยทีมนั้นตั้งแต่รอบ4ทีมเป็นต้นมาการต่อสู้ก็จะตัดสิน5เกมถ้าใครชนะ3รอบก่อนก็จะชนะไปเลยมาดูการต่อสู้รอบชิงกันนะครับจากที่ผมไปดูประวัติการต่อสู้มาใช่ไหมพื้นฐานเขาก็ใช้ทีมตั้งรับเน้นรับคอยตบผมก็เลยจำเป็นต้องเลือกแบนนิ่งหลงหลงกับนิ่งเฟิงจื้อส่วนเขาเลือกแบนผมเป็นกุยเม่ย กับนิ่งลงหลง เมื่อผมไม่มีตัวเปิด turn ผมคิดเลยนะครับว่าผมเนี่ยอาจจะต้องเล่นเป็นทีมถึก เน้นยื้อหน่อยอะไรประมาณนั้น ก็ทำให้เลือกใช้เป็นกุยเมยไปเชินเซียง ตู้กุป๋อ ออสการ์ damage โจมตีเดี่ยวก็ใช้เป็นหลิวเอ้อหลง โจมตีหมู่ก็ใช้เป็นหมาหงจิ้น ในการต่อสู้เกมแรก ซึ่งเขาจัดหนิวเกามา จากที่ผมไปเช็คดูก่อนหน้า หลังจากผู้พิทักษ์สำนักเขาไม่ได้ใช้ทีมแบบนี้นะครับเขาเพิ่งเอาหนิวเกาเข้ามาทำให้ในรอบแรกเนี่ยผมเล่นลำบากมากๆเลยนะครับ สู้ไม่ได้เลยก็ว่าได้ คือตีไม่เข้านะครับ เพราะว่าเราเล่นสาย damage ใช่ไหมเน้นกาดจบไว มาถึง turn แรกเนี่ยผมก็ให้กู่หลงเปิดโล่ แล้วก็ไปเฉินเซียงเนี่ยโยน turn ให้ตัวละครนี้เลยครับหมาหูจิ้น แล้วก็วางบ่อลาวา ที่เหลือเราก็ตั้งรอสวนไง แต่ประเด็นคือเขาเอานิวเกาเข้ามา แผนเราผิดพลาดนะ <laughs> ทำอะไรไม่ได้ เพราะ damage ที่สร้างนะครับ มันไม่ได้เยอะขนาดนั้น และตีได้ว่าดวงเราค่อนข้างซวยด้วยนะครับในระดับหนึ่ง ใช้งาน skill พวกเปิด buff ไม่ติด เพราะว่าโดนตูกุปอเนี่ยแปลงสภาพเป็นพิษหมดนะฮะ ตัวละครก็เลย ตายเอานะครับ ส่วนใหญ่ก็น่าจะรอตายอย่างเดียวเนาะ เหมือนมาดีนะ แต่แค่เลือดตัวละครของเราเนี่ยมันเหลือน้อยมากนะครับ เพราะว่าต่างฝ่ายต่างไม่มีฮิล ถึงผมจะมีฮิลเป็นออสการ์แต่มันจะฮิลไม่ขึ้นนะครับ เพราะว่าเจอตูกุปอ เขาสามารถลดฮิลเราได้ นี่ครับ ก็หลังจากที่ผมเคลียร์นิวเกาไปแล้ว เขาตายเพราะลาวาใช่ไหม แต่เรื่องของตัวละครในทีมของผมเนี่ยเหลือน้อยกันทั้งนั้นนะครับ ก็โดน skill ของหมาฮูจิ้น ไปทีนี้หายเกือบหมดเลยนะ หายไป2ตัวนะครับ ถ้าเขาปล่อยอีกทีหนึ่งก็หายเลย โดนเวลาวาตายอยู่ดี แต่เอาจริงๆก็เกือบชนะอยู่เหมือนกันนะครับ ประเด็นเลยก็คือ หมาของจิ้นของผมเนี่ย อยู่ๆดันตายเฉย ผมใส่เป็นสัตว์ร้ายใช่ไหมคือเขาจะมีคืนชีพมา1รอบนะครับ แล้วก็จังหวะเนี้ยถ้าเขาไม่ติดคีย์ ผมก็จะไม่ตาย ซึ่ง skill ต่อไปของริวเออร์หลงก็น่าจะฆ่าเขาได้อยู่ดีนะครับ ส่วนในเกมที่2ผมปรับวงแหวนนิดหน่อย ตัวละครยังใช้เหมือนเดิมนะ ทีมของฝั่งเขาเนี่ยก็ยังเหมือนเดิมเหมือนเดิม จากที่ดูพลังไม่ได้จะได้ปรับเปลี่ยนอะไรนะครับ ในเกมที่2นี้นะครับก็มีจังหวะดวง ยังไงเดี๋ยวรอดูนะครับ แต่รูปแบบการเล่นเนี่ยผมก็จะเล่นคล้ายๆเดิมนะ มาถึงก็จะให้ กู้หลงเนี่ยเปิด buff โล่ก่อนนะครับแบ่งเบา แต่จากที่ดูเห็นไหมหมาของจิ้นของเขาเนี่ยเปิดใช้งาน skill 2รอบเลยนะ แค่นี้เขาก็ได้ stack เพิ่ม damage ไปแล้วนะครับ อาจารย์แม่นะครับผมก็โจมตี ตัวกูหลงไปเพราะว่าถ้าเราไปสกิดตัวอื่นเนี่ยกูหลงก็จะมาโดดตบทันที นอกนั้นในรอบนี้ก็พยายามเล่นแบบยื้อๆนะครับ ไปเฉินเซียงก็เตะไปนะครับ จริงๆถ้าผ่าน4 turn ไปได้ ปั๊บเขาจะหมดใช่ไหม เราก็จะฆ่าฝั่งตรงข้ามได้ง่ายเลยนะครับ แต่การยื้อให้ถึงในจุดนั้นได้จะค่อนข้างใช้เวลา ดู skill ของหมาฮงจิ้นนะครับปล่อยไป1รอบ แทบไม่ลดเลยปล่อยรอบที่2นะครับลดไปนิดหน่อย กูหลงเนี่ยตัวป่วนชั้นดีเลยนะครับใน arena จังหวะนี้เราโดนแผดเผาอยู่ใช่ไหมแล้วผมให้ไปเฉินเซียงตะกี้นี้นะครับกางโล่ด้วยนะครับแต่โล่ไม่ติด เพราะเจอแปลสภาพเป็นพิษนะครับ ตอนนี้เราโดนทั้งเผาไหม้แล้วก็พิษ แล้วก็ผมเนี่ยเหลือแค่2ตัวละครเท่านั้นนะครับ ที่แรกผมคิดว่าจะแพ้แล้วล่ะ แต่มันมีจังหวะนะครับ นี่ครับผม มาฮงจิ้นนะครับปล่อย skill ไป2รอบ บึ้ม ทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยตายเนาะ แล้วก็มาฮงจิ้นเนี่ยคืนชีพมาอีกนิดหน่อย หลิวเอ้อหลงก็เลยปล่อย skill เคลียร์ฝั่งศัตรูเลยนะครับจบเลยเรียกได้ว่าเกมที่2เนี่ยชนะแบบทุลักทุเลมากๆเลยนะครับต่อมาในเกมที่3ผมคิดว่าถ้าเราเล่นทีมแบบนี้อยู่เราอาจจะไม่รอดผมก็เลยเปลี่ยนออสการ์ออกเอาเป็นนิ่งเฟิงจื้อแทนไหนๆก็จะเล่นเป็นทีมลับและก็กะจะเล่นแบบยื้อยืนฮิวไปเลยแล้วกันฝั่งเขาก็น่าจะมีอัพวงแหวนเพิ่มหน่อยนึงนะครับเพราะจากที่ดูพลังเขาเพิ่มขึ้นมาแต่ต้องบอกก่อนนะครับในตอนที่ผมเปลี่ยนหนึ่งเฟิงจื้อผมลืมเอาวงแหวน 50,000 ปีใส่ให้เขานะครับใส่แค่วงแหวน 40,000 ปีกับ 30,000 ปี ทำให้ไม่ได้ผลของ skill ลดลูกไฟ ของ skill วิญญาณที่1ก็เรียกได้ว่าเล่นลำบากอยู่นะครับจริงๆเราก็กะจะเล่นเหมือนเดิม แตกต่างเลยก็คือ ออสการ์เราไม่ได้ใช้นะครับเราใช้เป็นนิ่งเฟิงจื้อแทน ข้อดีของนิ่งเฟิงจื้อเลยนะครับนั่นก็คือ ถ้าเราเปลี่ยนวงแหวนที่3เนี่ย เป็น แบบที่2นะครับก็จะทำให้ฮิวได้เนาะ แล้วก็เวลาฝั่งศัตรูโจมตีมานะครับ ตัวที่โดนโจมตีเนี่ยจะฟื้นฟูเลือดได้ด้วยนะครับ เรียกว่าแค่เปลี่ยนมาตัวเดียวเนี่ยเหมือนจะดูดีขึ้นกว่าเดิมเลยนะครับ ยืนยื้อได้ยาวนานมากขึ้น และจากที่เรามีลูกไฟพอใช้ใช่ไหมตอนนี้ลูกไฟเราก็จะขาดแคลนหน่อยนะครับ ผมก็ให้ตัวกุ๊ปอเนี่ยโจมตีธรรมดาไปก่อนนะครับ รอ turn ต่อๆไป เพื่อเปิดบ่อพิษนะครับผม เน้นทำให้ศัตรูเนี่ยตายด้วยพิษกับไฟลาวานี่แหละ ฝั่งตรงข้ามเปิด skill มานะครับ แต่ตีไม่ค่อยเข้านะ มีจะเข้าอยู่ไปเฉินเซียงเนี่ยเกือบตายไปนิดนึง ดวงยังดีนะครับไปเฉินเซียงยังถึกมากพอ ถ้าบางกว่านี้นิดนึงนี่ตายไปแล้วครับผม หลังจากยื้อเสร็จก็รอสวน ส่วนพื้นฐานแล้วถ้าศัตรูเนี่ยโดนทั้งพิษทั้งไฟ แล้วเขาไม่มีตัวฮิวเขาก็จะรอตายอยู่ดีนะครับ เน้นยื้อ หมาของจีนผมเปิดได้2ทีด้วย และ กุยเว่ยเนี่ยเราต้องรีบเอาลงนะครับถ้าไม่รีบฆ่า เดี๋ยวจะมีปัญหาตรงที่โดนย้อนเวลาได้นะครับ ถ้าโดนย้อนเวลานี่แย่เลยนะฮะ ตอนนี้ผมก็พยายาม จะเก็บตัวละคร หลิวเอ้อหลงฝั่งตรงข้ามก่อนนะครับแต่ดูจากทรงอ่ะฆ่าตัวพวกนี้เลยแล้วกัน เพราะค่อนข้างเป็นปัญหาเช่นกันนะครับ อีกอย่างเรามีหนิงเฟิงจื้อ คือต่อให้เขาตีมาเนี่ยเลือดเราก็เด้งได้ คือตัวละครจะถึกพอสมควรเลยนะ ไปเฉินเซียงก็ดูดีนะครับเล่นได้อยู่ในระดับหนึ่ง อันนี้ถือว่าดวงดีนะครับ จังหวะมาของจิ้นจะปล่อย skill 2ทีก็ดันปล่อย2ทีเลยแต่ถึงแม้ว่าไม่ปล่อย2ทีตะกี้เราก็น่าจะชนะอยู่ดีนะครับก็ทำให้สกอร์ตอนนั้นนะครับเกมที่1เนี่ยผมแพ้เกมที่2เกมที่3ผมชนะถัดมาเกมที่4เขาปรับเปลี่ยนหลิวเอ้อหลงออกส่วนทีมของผมนะครับก็ยังเหมือนเดิมก็มีแค่สลับสับเปลี่ยนวงแหวนจากวงแหวน 50,000 ปีที่อยู่กูหลงเอามาให้หนิงเฟิงจื้อก็เพื่อที่จะได้ใช้งานพลังงานได้ต่อเนื่องมากยิ่งขึ้นนะครับเดี๋ยวไปดูเกมที่4กันพื้นฐานในการเล่นเกมที่4นะครับส่วนตัวผมก็จะเล่นเหมือนเดิมนะ แต่ที่มีไม่เหมือนเดิมเลยก็คือไปเฉินเซียงเนี่ย เหมือนพลังงานจะไม่พอนะครับก็เลยต้องเตะไปก่อน แต่พื้นฐานน่าจะไม่พออยู่แล้วหรือเปล่า ที่ผมได้พลังงานมาก่อนหน้านี้ใน turn ก่อนเนี่ย อาจจะเป็นเพราะว่าผมใส่กระดูกครบเซต หรือไม่ก็จะเป็นในส่วนหัวนะครับ <laughs> อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ก็มาถึงเราโดนเปิดก่อนเลยนะครับเรียกได้ว่าตัวละครล่อแร่เหมือนกันนะ ผมก็เลยเปิดโล่ไปนิดนึงนะครับ เน้นรอสวน รอบัฟของนิวเกาหมด แล้วก็เรารอใส่สถานะ นิ่งเฟิงจื้อของเราเนี่ยก็ใส่พลังงานวิญญาณนะครับให้กูหลงใหญ่ให้ขาด ถ้าบัฟแบ่งเบาขาดเนี่ย โอกาสทีมที่จะแตกของเราเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับ และจากที่ดูเห็นไหมฮะ ไปเฉินเซียงเปิดโล่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยตีไม่เข้าเลยนะถึกได้พอสมควรเลยนะครับ โล่ไปเฉินเซียงนะ ส่วนที่เหลือเนี่ยผมก็พยายามตีแต่กูหลงกูหลงอย่างเดียวนะครับ งั้นเดี๋ยวโดนสวน หลิวเอ้อหลง2ดาวก็จะดีหน่อยนะครับตรงที่ฝั่งตรงข้ามเลือดเหลือ 50% ปุ๊บเขาก็จะปล่อยให้งาน skill เลย และอย่างที่เห็นนะครับ ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยโดนวางบ่อพิษไปเรียบร้อย แล้วก็ถึงเวลาหลังจากที่หมาจิ้นติดมึนงงมานาน วางไฟไปอีก ฝั่งตรงข้ามจะไวขนาดไหนก็รอเวลาตายแล้วครับ นี่คือเราสร้างหลุมศพไว้ให้เขาเรียบร้อย ยิ่ง turn ของเขามาไวเท่าไหร่ แล้วเขาตีกูหลงไม่แตก ก็ตายอยู่ดีนะครับ นี่เห็นไหมฮะ เลือดไหลไปน้ำเลยฝั่งตรงข้าม ทั้งไฟทั้งพิษ ประเด็นก็คือไม่มีตัวฮิวไง ถ้ามีนิ่งหวังจื้อเนี่ย ฝั่งตรงข้ามน่าจะถึกยืนชนยาวเลยนะฮะ <laughs> หมาของจินมึนไม่พักนะครับ มึนแล้วมึนอีก นี่ครับในเกมที่ 4 ก็จากที่ดูนะ โอกาสน่าจะชนะของเราเนี่ยเต็มประตูแล้วนะครับ เหลือแค่รอค่าอย่างเดียว เหลือสุดท้าย ใส่โล่ให้พร้อม พลังงานของเขาก็หมด เราก็ตีไปเรื่อยๆนะครับ รอตัว damage ของเรามาจบศัตรูของเขามีเกิดนิดหน่อยนะ แล้วก็เหลียวหลงนะครับ ปล่อยใช้งาน skill active ไป เรียบร้อยนะครับ ผมก็ได้เป็นที่ 1 ด้วยการต่อสู้แบบนี้นั่นเองนะครับผม แต่อย่างที่เกิดนะครับว่าเซิร์ฟเวอร์ที่ผมเล่นอยู่เนี่ยอาจจะไม่ค่อยเดือดสักเท่าไหร่ เพราะพลังจะไม่ได้แตกต่างกันมาก และส่วนใหญ่คู่ต่อสู้ที่ผมเจอนะครับ ผมเนี่ยก็จะมีพลังมากกว่า และวงแหวน 50,000 ปีเนี่ยมากกว่าด้วยนะครับก็พื้นฐานแล้วผมวางแผนซื้อวงแหวนจากกิจกรรมต่างๆ แล้วก็กิจกรรมที่แล้ว ผมก็เลือกเน้นวงแหวน 50,000 ปีไว้ก่อน ส่วนการ drop วงแหวน 50,000 ปีเนี่ยผม drop ได้น้อยมากๆนะครับ ถ้าเทียบกับคนอื่นๆ ก็ขึ้นอยู่กับวางแผนของแต่ละคนนะครับ อันนี้ผมก็ทำคลิปให้ดู สายเติมเจ้าหอก็สามารถเป็นแชมป์ในศึกชิงราชาได้สำหรับในการเติมโดยรวมณตอนนี้นะครับผมเติมไปทั้งหมดในดีเนี่ยนะก็อยู่ประมาณ 5,892 ถึงแม้ว่าจะอยู่เจ้าหอ แต่ก็เป็นตัวเลขที่ค่อนข้างสูงอยู่ดีนะครับลองเอาไปดูเป็นแรงใจแล้วกันนะครับสำหรับใน part นี้ก็ประมาณนี้ดีกว่าขอบคุณเพื่อนๆมากเลยนะครับที่เข้ามารับชมเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ part หน้า part นี้ขอตัวลาไปก่อนเรียกได้ว่ายิงยาวเล่นเกมเนี่ยอัดคลิปตอนตีหนึ่งนะครับเสียงก็ไม่ค่อยจะมียังไงก็ขออภัยกันด้วยนะครับแล้วก็ขอรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หน่อยนะครับเจอกันใหม่ part หน้าไปก่อนครับผมบ๊ายบาย